นะครับผูผูรองเท้าแล้วนะครับ
ลองครับพี่
ต้องสู้ครับต้องสู้
ตอนนี้จะเป็นหนึ่งลุมแปดหรือแปดลุมหนึ่งก็ไม่รู้นะครับมาอ่า เอาเลยเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เก้ายี่สิบไอ้ที่เดี๋ยวคนนึงเขาไปจ่ายเงินนะ สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดอ้าวไปไปเก็บบอลมาสามแปดมึงแปดคนมึงยังจะโกงเขาอีกอะ เร็วเร็วเร็วฝนตก
ครับเดินเดินอ้อมมาเลยพี่
โอ้สองทีเอาดิสู้เขาดิสี่สิบ เอาสองที เอา นี่นะครับเรานั่นคนนึกนะครับ โอ้ตายครับเป็นวันครับอย่างเงี้ยครับ โอ้ท่านใดที่จะส่งลูกหลานเข้ามาเรียนนี่บอกได้เลยนะครับตอนนี้จะเป็นเจ็ดลุมหนึ่งนะครับ โอ้ห้าสิบนะครับสรุปแล้วนะครับไอ้พวกนี้แพ้ครับ